ความคืบหน้าล่าสุด ขอนำบทความของคุณวีระ หลงสมบุญ ท่านได้เขียนลงในเฟซบุ๊กไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ โดยมีใจความระบุว่า เหน็บแนมลุงแต่กินเอง มีข่าวเล็กมากที่บ้านกกอก ต่างก็กลัวกันแล้ว แค่ไฟไหม้ฟาง หนึ่งกำมือ ไม่มีอะไร การที่หมอปลาพาพวกไปแถวบ้านลุง ก็เพื่อแสดงตัวว่าเหนือกว่า ดูแล้วไม่มีอะไรเลยจริงๆ เขาอยากให้ลุงเข้าไปนอบน้อมเอาใจ ขอโทษเรื่องที่ลุงไม่ได้ก่อ แต่เป็นการวางแผนของคนอื่น เพราะเขาอยากเป็นลูกพี่ลุงตลอดไป โดยคิดว่าลุงคือกระต่ายบ้าน หมอปลาคิดผิดมาก เพราะลุงลุยแสงสีในเมืองกรุงมาก่อน ตอนรุ่นหนุ่มจึงทันคนพอสมควร เรื่องเครื่องดักฟังเป็นเรื่องของลุง ไม่ใช่ใครจะไปบังคับให้ลุงฟ้อง ส่วนอุ๊บวิริยะก็อยากได้ลุงมาอยู่ในสังกัด แต่ทิฐิมากไป พูดดีกับลุงไม่เป็น การไปกกอกของหมอปลาเพื่อเรียกคะแนน โดยใช้วิธีเหน็บแนมจึงไร้ผล แถมทำให้คนทั่วไปรู้จักนิสัยแบบติดลบมากขึ้นอีก การปรุงอาหารใช้ชื่อคางคก เปรต สัมภเวสี กิ้งก่า และอื่นๆ เพื่อถากถาง เหน็บแนม แต่ทำเสร็จแล้วก็เข้าตัวเอง และพวก เพราะทั้งพระ หมอปลา และคนอื่นๆ ก็กินของเหล่านั้นลงท้องตนเอง เหมือนสาปส่งตัวเอง และพวกพ้องไปในทางไม่ดี คนเลยวัยเด็กมาแล้ว ควรมีเวลาคิดแบบผู้ใหญ่ การง้อแบบนี้ไม่มีใครเขาทำกัน เด็กๆเอาใจกอดแม่ กอดพ่อ เมื่ออยากได้สิ่งของ ไม่ใช่ตบหน้าแม่เพื่อขอเงิน ลุงพลเจอแบบนี้จึงสบายตัว ไม่ต้องกินอาหารชื่อประหลาด พวกเขากินลงท้องไปแล้ว ลุงกับ เอฟ ซี ยิ้มหัวเราะได้ ความมั่นใจขาดหาย ขอพระนำ เด็กๆ เวลาอยากได้ของเล่น อยากกินขนม ก็อ้อนพ่อแม่ ถ้าอยากไปดูอะไร ที่รู้สึกกลัว จะจูงมือแม่ไปเป็นเพื่อนด้วย นึกถึงหมอปลา อุ๊บวิริยะ ไม่มีลุงกระแสตก จึงขอให้พระนำทาง โดยเลือกวันเวลาที่ลุงกับป้ามีนัดทำบุญสามวัด อยากขอคืนดีต่อหน้าก็อาย จึงขอคืนดีแบบอ้อมๆ แค่เห็นหลังคาบ้านลุง เห็นพญานาค ให้อโหสิก็ยังดี เอาพระนำกับนิมนต์พระต่างกัน พระนำคือเอาพระไปเป็นเพื่อน เพื่อคุยธุระของตัวเองดังภาพ พระไม่สำคัญ จึงนั่งอยู่แนวหลัง ประเพณีไทย รับพระในบ้านของเรา พระควรนั่งบนผืนเสื่อเล็กๆก็ได้ เพราะที่แคบ โยมนั่งล้อมครึ่งวงกลม ข้างหน้าพระมหาไพรวัลย์ คือให้พระเป็นประธาน แล้วคุยกันไปต่อหน้าพระตามมารยาทที่สมควร แต่เมื่อไม่ทำแบบนี้จึงเรียกพระนำทางแก้เขิน ไม่ใช่นิมนต์พระเที่ยวชมบ้านลุงป้า พญานาค กกอก เมื่อวานลุงมีนัดล่วงหน้าตามประสาคนดังที่สุดเกือบปีแล้ว ไปทำบุญสามวัด มีคนกล่าวหาว่าหนีไปแล้ว ที่จริงคนพูดแหละหนี จึงมาก่อนวันนัด เพราะกลัวเจอลุงจะได้แกล้งตีลุง วันต่อไป เอฟ ซี ลุงพลไม่ต้องวิตกว่าใครจะมาไม้ไหน ลุงพลป หก บริสุทธิ์ตั้งแต่ต้น จึงล้มลุงไม่ได้ มีแต่คนมีวิชามาช่วยเยอะแยะ กับเรื่องสร้างใหม่แค่แป้งฝุ่น สูดดมให้หอมชื่นใจ พร้อมอมยิ้ม ขอบคุณคนสาดแป้ง ที่มาช่วยให้ลุงดังไม่หยุด ขอเวลาท่านรองนายกมาหาดีกว่านะลุง นอกจากนี้ก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบทความนี้ว่า ท่านแรกกล่าวว่า อันนี้ยิ่งกว่าจุดธูปกลับหัวอีกนะ เห็นถวายพระด้วย เราไม่กล้าเอ่ยคำว่าสาธุ เพราะชื่ออาหารไม่เป็นมงคล ปกติเห็นใครทำบุญ เราจะสาธุ แต่ครั้งนี้ขอผ่านค่ะ มีใครคิดว่าบุญนี้บริสุทธิ์บ้างคะ เจตนาเริ่มตั้งแต่ชื่อของอาหาร ลุงไม่ได้กิน แต่กลุ่มที่มากินกันเองหมดค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า ไปกันแนะกันแหนเขา ว่าเขา เขานิ่ง ไม่สนใจไม่ตอบโต้ สิ่งที่ทำตัวเองกับพวกก็ต้องรับการสะท้อนกลับมาเต็มๆ เหมือนการใส่บาตรพระ ถ้าพระท่านไม่มา หรือไม่ได้รับของที่จะใส่บาตร เจ้าของเสียดาย ก็ต้องเอากลับมากินเอง ท่านต่อมากล่าวว่า ให้ใจรัวๆไปเลยค่ะ วิเคราะห์แต่ละบทความ เหมือนเข้าไปนั่งกลางใจผู้เขียนบท เอาไปล้านไลค์ค่ะ ปรบมือรัวๆ นิ่งๆไว้ลุงพล และพวกพ้องพ่อแม่พี่น้อง กำลังใจที่ดีได้จากคนรัก ใครไม่รักก็อวยพรให้เขาโชคดี มีความสุข กรรมย่อมระงับด้วยการไม่จองกรรมค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า ลุงเดินหน้าสร้างบุญ แต่อีกฝั่งยังไม่รู้ตัวว่า หนทางข้างหน้ามีแต่อเวจี สร้างแต่ความเกลียดชังขึ้นในใจตน เผาไหม้จิตใจ หากยังไม่หยุดคิดพิจารณา วันพรุ่งนี้ก็คงกลายเป็นสัมภเวสี หาทางหลุดพ้นไม่มี ท่านต่อมากล่าวว่า ทำอาหารเอง ตั้งชื่ออาหารเอง แล้วก็กลืนลงคอเอง นักเลงพอ แฮชแท็ก ท่านบรรยายได้สุดยอดอีกแล้วค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า คนที่อยู่เคียงข้างลุงทุกวันนี้ ดูเป็นคนศีลเสมอกันมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทนายสมเกียรติ ผู้ใหญ่ของสินค้าที่สนับสนุน ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยช่วยเรื่องบัญชีภาษี เหล่ายูทูบเบอร์ที่วันๆเห็นแต่ช่วยงาน และพากันทำบุญ แต่อีกฟาก เฮ้ย ไม่พูดดีกว่าเนาะ ท่านต่อมากล่าวว่า เห็นคณะหมอปลา เจ๊อุ๊บ ทำอาหารชื่อเปรต ชื่อผี คิดว่าไม่สมควรทำ ทำอาหารไปถวายพระ เลี้ยงคนน่าจะได้อานิสงส์มากกว่านะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับบทความนี้ยังไง เม้มมาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ